อะไรละ สวัสดีจ้าก่อนลูกเร็ว จ้าสวย สวัสดีค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนเร็ว จ้าสวย นี่แม่ค้าป้อนเองอะไรเองทุกอย่าง ใส่ลิปก่อนนะ ขอบคุณค่ะแม่ เอฟ ซี ก่อนลูกแล้วขอบคุณค่ะแม่ค้าช่วยให้ผมนะคะ แม่ เอฟ ซี นะคะ รักรักรักยังไง อ่ะลูกอ่ะไหนไหนตรงนี้เหรอ โอ้ เป็นไงคิดถึงแม่ ขอบคุณค่ะก่อน สวย เป็นเท่าไหร่ มันกินฝืด มันกินฝืดฝืด ทางนี้เอาทางนี้แม่เห็นด้วยเอาทางนี้ จุ่มเลย หาถุงสุกๆก่อน แม่ค้าต้องหลบเสานะคะ แม่ค้าต้องหลบเสาป้อนนะคะ นางเกตจูนเป็นน้องกิ๊กตะกี้เห็นน้องแวบๆอ๋อ ใช่ไหม ป้อนกับมือได้อยู่นางไม่ดุเท่าไหร่ ค่อยละ <laughs> แอบมุมเสาป้อน <laughs> เกราะป้องกันไงล่ะแม่เหลืออีกถุงหนึ่งนะคะ เกราะป้องกันเดี๋ยวใคร แอดแขนมา ขอเป็นเกราะป้องกันที่ดีให้เรา เอาทางนี้แม่ไม่เห็นเอาทางนี้ ปรับตั้งค่ะแม่ค้าได้หมดได้ เออขอบคุณแม่ เอฟ ซี ค่ะ ช่วยเหลืองานนี้ ขอบพระคุณนะคะคุณแม่มาแล้ว คนใบจักขายอะไรวันนี้ ขายกบขายเขียด <laughs> สวัสดีนะคะแม่แม่จ๋าได้อะไรทานข้าว อืมทำไมมันหมุนเยอะจังถ้าเป็นเจ๊อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะใช่แล้ว <laughs> ถ้าเป็นเจ๊อยู่ตรงนี้ว้าวุ่นกันน่าดู ปะปะถอยถอย